โทษครับที่ขวางทาง โอ้ยมีแมวน้อย กับแม่ไก่ แมวน้อยกับแม่ไก่ โอเคครับเดี๋ยวมาดูตัวที่สามกันนะ ขอบคุณทุกคนที่ให้ตังมาครับ เดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวปิวให้เหลือแต่เหรียญ <laughs> ของผมไอ้งานฤดูหนาวนะครับวันแรกครับวันแรกเมื่อวานลองไฟเมื่อกี้มีพลุไม่ได้ถ่ายมัวแต่วาดนะ วาดต่อแล้ว ขอบคุณทุกคนนะที่ชอบงาน เสือดาว กับเสือโคร่งทะเลาะกันอินซีมาห้ามกลางนะครับ <laughs> คุณโน้ตก็เล่นมุกไปโน่น วิดีโอไว้เลยภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ภาพที่สี่ ภาพที่ห้าไม่ว่าดีกว่าหมดแรงนะ กลัวจะไม่ใช่อินทรีเป็นอีแรง
ปีกงามอยู่นะเริ่มหัวเริ่มเบี้ยว
อ่ะตัวเล็กติดหน่อยตัวเล็กติดกล้องไง โอเคครับคนเริ่มจ้าแล้วอย่าไปส่งรูปหน้าเดอะแบงก์กันนะ ส่งรูปหน้าเดอะแบงก์เมาต่อแน่เลยกู กลับบ้านดีนะเด็กๆ ไปแล้ว คน โอ้เหนื่อย ตรงนี้เขียนบอร์ดอีกนะ